อู้ตัวใหญ่แล้ว ตัวนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น
เสียง
อู้ตัวใหญ่ละนี่ นี่รุ่นนี้ตอนแม่น้องพีคมาถ่ายทำเลยค่ะเพิ่นจะเอากบมารุ่นนี้ตัวละ2 บาทเลยค่ะ2 บาทอู้นี่กล้วยหยังนี่กล้วยสวยงามโอ้คือหวีงามแท้เนาะ
อื้อหือ
โอ้นี่แหนแดงแหนแดงคืองามแต่นะแหนแดงผู้จัดการงามนะคะทุกคนเลยโอ้ยหยังก็
ในหันคืออหยัง
อะไรโอ้ในหันปะเตียไปเบิงหยังคือเป็นโตแบบนี้พริกพริก
ขาวดำเลยดิ
อู้อันนี้ไก่ดำภูพานพริก
อุ้ยตัวแบบไหน
ไก่ดำภูพานอู้แบบงามเลยค่ะ ทุกคน
ตัวแบบไหน
ตัวใหญ่เลยนะอันนี้เป็นไก่สายพันธุ์กินเนื้อนะคะเด้อดำทั้งตัวเลย สวัสดีค่ะน้องพริกตอนนี้ให้อยู่ใส่
อยู่ส้มเราซึ่ง
สุ่มเราซื้อเพิ่นมีหยังสวนเกษตรผสมผสานอู้เหียมีกล้วยเด้อมาเบิงโซนนี่เด้อทุกคนเดี๋ยวสิพามาเบิงอันกบเราซื้อเด้อกบผู้จัดการแหวค่ะ นี่ ตัวใหญ่แล้วอู้ตัวใหญ่แล้ว ตัวนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นมาทั้งพีค่ะมาทั้งพีบัดอีกบ่อหนึ่งจะเป็น
เสียง
อู้ตัวใหญ่ละนี่ นี่รุ่นนี้ตอนแม่น้องพีคมาถ่ายทำเลยค่ะเพิ่นจะเอากบมารุ่นนี้ตัวละ2 บาทเลยค่ะ2 บาทก็สองนิ้วมือใส่กันนี่ก็ทั่วถึงขนาดนี้ใหญ่ละเพิ่นจะเลี้ยงบ่มีกินเด้อบ่ได้กินหัวอาหารหยังเลยเด้อค่ะนี่เด้อเพิ่นจะให้หัวอาหารบนกระเบื้อง ตรงที่กบอยู่บนกระเบื้องเด้อค่ะ แล้วเพิ่นก็จะปลูกหญ้าไว้ให้มันส้นหุ่มหูหอมเขาละพี่น้อยเอาเขาเมื่ออันปลูกใส่หอมต้นเขา
พี่ก็ว่าอยู่หอมอยู่
<laughs> บ่มีกินหยังเลยค่ะบ่มีกินขี้กบเหม็นปกติบ่อกบยางถ้าเลี้ยงหลายๆบ่อนี่เพิ่นเอาลงอยู่เกือบ300ตัวเด้อค่ะวิพันพุ่นแล้วจำได้ว่ากล่องละ250ตัวประมาณแต่รุ่นตัวละ2 บาทนะคะเดี๋ยวนี้ใหญ่ล่ะบ่มีกินเหม็นขี้กบหยังเลยเด้อค่ะ
กบสอนแบบ
เลี้ยงบ่อดินบ่อดินแบบให้อาหารบนกระเบื้องเด้อค่ะบ่ได้หว่านไปเรื่อยๆจังซี่เนาะค่ะเพิ่นกินอิ่มเพิ่นก็จะโดดลงก็จะมันจะบ่มีหัวอาหารเหียน้ำในน้ำจังซี่เนาะค่ะในขี้ดินจังซี่ก็เลยบ่มีกลิ่นเหม็นหอมใบเตยทางนี้ก็ใบเตยเพียงมาทั้งพี่ลูกมื้อนี้มากับลูกชายค่ะแม่คนสัมผัสคือย่างขึ้นเมื่อล่ะอ่ะอุ้ยมาพี่พริกมันบอกอู้ดีกล้วยหยังนี่กล้วยสวยงามอู้คือหวีงามแท้เนาะ
อื้อหื คือหยัง
กล้วยครับ
กล้วยอีหลีบ่
แมน
กินได้บ่ อ๋อกิน
กินได้กินได้ กำลัง แล้วถ่ายรูปไปกัน
ปลาห้องแล้ว
นี่ปะ ฟังนี้ ยางมา459
ไปไปหา
ก็จะมีมะละกอ พวกข้างล่างผุนมันเป็นอีหยังอ่ะพี่ปะลงไปเบิ่งปะ
อืม
นี่เพิ่นมีบ่อหยังนี่น้ำเพิ่นขึ้นหลายเว้ยนี่สายใหญ่เพิ่นน้ำขึ้นแห้งเลยผุนมีแต่ปลาเต็มเลย
พี่บ่มา
โอ้นี่แหนแดง แหนแดงคืองามแต่ผู้นะ แหนแดงผู้จัดการงามนะคะทุกคนนะ
มีอย่างนี้นี่นี่
ดิหัวเพิ่นโผล่อยู่แม่นบ่
มันล่ายอ่ะ
<laughs> เพิ่นเลี้ยงปลาไหลลูกบ่อนี่จะเป็นบ่อปลาไหลเด้อแม่นบ่ มันบ่อพี่บ่
มันเป็นอันนี้
หอยเชอรี่สีทองหมดแล้วโอ้นั่นมีกบน้อย มีกบด้วย
แล้วเพิ่นเลี้ยงหยัง
<laughs> ตอนนั้นเพิ่นลงหอย
อ๋อพี่บ่มัก
นั่นน่ะน่ะนะ
นี่
กบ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  <laughs>
มันกระเดือกเพิ่มขึ้น
ป้าบัดเนี้ย
ไปไปไป
ย่างไปมันมีบ่อหยังแน่ โอ้เพิ่นปลูกไว้หมดทุกอย่างเลยค่ะต้นบักพร้าวข่าแดง เห็นโตหยังบ่
บ่เห็นนะ
ไม่เห็นโตหยังเลยบ่
ยังบ่เบิ่ง
มันหมด บ่อนี้มีหอยบ่อนี้มีหอย
บ่ค่อยมักเลยเหรอ
เป็นหยังคือบ่มักหอย
บ่ บ่มา
อ๋ออันนี้บ่อหอยเชอรี่ สีทอง
แล้วแม่งอหย่างเนี่ย
ถ่ายพี่โดนัท
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาเนี่ย
พายุมาแล้ว ถ้าคุณไม่เข้าห่มตอนนี้คุณจะเปียก
ใช่ไหม
ใช่ จะมาภายใน5 4 3 2 1ฮึม
โอ้ยยังก็
ไม่หันคืออหย่าง
อะไรโอ้ในหันปะเตียไปเบิง วันนี้พาเด็กมาดู เกษตรเด้อ พาน้องพีกมาเบิงเกษตรผสมผสานใส่หยังในหันพีก เขาเรียกอะไร
ยังไม่ได้เห็นเลย
เล้าไก่ครับ มีเล้าไก่น้ำ โอ้ทั้งนี้คือไก่อีหยังคือเป็นโตแบบนี้พีก
ขาวดำเลยดิ
โอ้อันนี้ไก่พันธุ์อีหยังเนาะบ้านเจ้าของคุณบ่อยู่บ่ได้ถาม เดี๋ยวแม่สต็อปก่อน โอ้ฝ่าห้องแห้งเลย โอ้ไก่ดำภูพานพริก
อุ้ยโตแบบไง
ไก่ดำภูพานอู้แบบงามเลยค่ะทุกคน
โตแบบไง
ตัวใหญ่เลยนะ อันนี้เป็นไก่สายพันธุ์กินเนื้อนะคะเด้อ ดำทั้งตัวเลย มีหลายขนาดน้องน็อตวะ
ไม่เลย มันฉีกกระโดดใส่พี่
มีเจ็ดตัวพริกหนึ่ง
แม่
นี่
เขา
ทางนี้ไก่สายพันธุ์กิดบานมาทางนี้
อายุเริ่มมากแล้ว
โอ้อันนี้ไก่พันธุ์ไข่นะคะเด้อไก่พันธุ์ไข่
ใส่
ใส่
มันกระโดดใส่พี่
มันหิวว่ะไปเก็บใบใหม่ โอเคไป